สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมีประมาณนะครับไม่ต่ำกว่าแปดคู่นะครับไฮไลท์ครับก็เป็นการเจอกันครับระหว่างทางนะครับหงแดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์รับมือกับทางริวยอดทีมแกร่งจากประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์สองช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับและช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆนะครับเจ็ดคู่เหมือนเดิมกับไปด้านของฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้โดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับสามารถดูได้นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนใจสมัครนะครับ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีรายเสียงมวยให้ฟังทุกวันด้วยนะครับมีรายเสียงมวยให้ฟังทุกวันด้วยกับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธาต้องสมัครเท่านั้นต้องสมัครเท่านั้นนะครับไม่มีดึงคนนอกเข้าฟรีต้องสมัครเท่านั้นครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดผมเมธาการันตีนะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับมวยจะเริ่มชกในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นเป็นต้นไปนะครับคู่แรกครับไปด้านของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างทางเจ้าเพชรตะวันนะครับมจจสุวรรณบุรีนะครับเจอกับทางเจ้าเพชรธงชัยววันชัยมวยคู่นี้เจอกันที่พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้ในเขตตะวันนี้ลดไป ศูนย์จุดห้า ครับส่วนทางเจ้าเพชรธงชัยลดไป ศูนย์จุดสาม มวยคู่นี้เลยเปิดทางเขตตะวันเป็นต่อนะครับมวยคู่นี้นะครับทางเขตตะวันเข่าในเหนียวแน่นส่วนทางเพชรธงชัยฝีมือครบเครื่องนะครับมวยคู่นี้ผมชอบมวยรองทางเพชรธงชัยคู่หนึ่งเพราะเพราะมวยรองเพชรธงชัยนะครับคู่ที่สองครับโชคดีนะครับเพชรแสงทองเจอกับทางเจ้าคมเพชรนะครับกล้วยบางคอแหลมมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับโชคดีขาดไป ศูนย์จุดสาม ครับส่วนทางคมเพชรนี่ขาดไป ศูนย์จุดสาม เช่นกันนะครับราคาเด็ดเปิดทางโชคดีต่อ ห้าสี่ ส่วนตัวผมเมธาผมชอบไปด้านของเข่าในเหนียวแน่นครับคือทางเจ้าคมเพชรกล้วยบางคอแหลมคู่ที่สองนะครับคู่ที่สามครับวันนี้นะครับฉัตรเงินเล็กนะครับปานิวัฒน์เจอกับทางเจ้าศิลปะไทยซูจิบาหมี่เกี๊ยวมวยคู่นี้เจอกันพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับทางฉัตรเงินเล็กนี่มา ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ครับส่วนทางศิลปะไทยขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง เช่นกันนะครับมวยคู่นี้คู่กี้สูสีครับรักพี่เสียดายน้องครับส่วนตัวผมเมธาครับผมชอบไปด้านของมุมแดงครับก็คือทางเจ้าครับฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์นะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้นะครับซุปเปอร์บอยครับต่อสุรัตน์เจอกับทางขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์กับทางซุปเปอร์บอยนี่ก็มาลดไป ศูนย์จุดสอง ครับส่วนทางเจ้าครับขุนศึกก็ลดไป ศูนย์จุดสอง เช่นกันครับมวยคู่นี้ครับเลทเปิดในด้านของทางเจ้าครับขุนศึกต่อ สามสอง นะครับไม่ง่ายให้ทางขุนศึกชนะได้ครับซุปเปอร์บอยได้สูงได้ลอยได้ใหญ่กว่าส่วนตัวผมผมชอบทางซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์มวยรองนะครับและคู่ที่ห้าครับระฆังทองโรงเรียนกีฬาโคราชเจอกับทางยอดอภิรักษ์เพชรหนองกี่นะครับมวยคู่นี้นะครับผมชอบไปด้านของทางเจ้าระฆังทองโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับและคู่ต่อมาครับยุทธชัยเพชรหนองกี่เจอกับทางเพชรชายแดนโรงเรียนกีฬาโคราชมวยคู่นี้ผมชอบมากๆที่ทางยุทธชัยเพชรหนองกี่นะครับและคู่ต่อมาหนึ่งอำนาจครับออุบลนะครับเจอกับทางครับช่วงนี้รันดาบดันสารคามครับมวยคู่นี้ครับผมชอบไปด้านของลูกบูลูกโซ่ครับของทางเจ้าหนึ่งอำนาจครับในด้านของมวยคู่ที่เจ็ดวันนี้และคู่สุดท้ายท้ายสุดศิลธรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมเมืองเจอกับทางเจ้าชามะนาวครับราชภัฏอุบลมวยคู่นี้ครับคู่กี้สูสีครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางศิลธรรมนะครับอ่ะวันนี้คัดให้ครับไปด้านของวันนี้นะครับสี่ตัวด้วยกันครับคัดให้วันนี้สี่ตัวด้วยกันตัวที่หนึ่งครับผมชอบทางเพชรธงชัยววันชัยชอบมากเลยวันนี้นะครับตัวที่สองครับผมชอบไปด้านของทางในด้านของทางครับยุทธชัยครับเพชรหนองกี่ชอบมากเหมือนกันนะครับตัวที่สามเนี่ยผมชอบทางหนึ่งอำนาจครับวันนี้และตัวที่สี่ผมชอบทางศิลธรรมนะครับมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับอ่ะวันนี้เขาคัดให้เน้นๆสี่ตัวมวยรักมวยชอบศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับเดี๋ยวช่วงที่สองในด้านของฟุตบอลนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคัดให้เน้นๆเจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับในด้านของวันนี้นะครับช่วงแรกมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองจบลงในเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่สองฟุตบอลเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ